อย่างเดียวนะ
มันจะล็อก
ล็อกอัตโนมัติ อันนี้กดอัดแล้วใช่ไหม
กดละกดตอนนี้เปิดไลฟ์
2:35นะครับ 2:35นะครับพี่น้องเจ้าของ นะครับอันนี้เข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ ผ่านเฟซบุ๊ก ตั้มดัมซิ่งนะครับ
นี่นะเน้น ได้ กูมาในหมดเลยครับ
อ้าวคนสวย คนนี้คนสวย ที่ตาม
เอาไปนั่งเลยนั่งนอก
อันนี้ก็เป็นเจ้าของปั๊มนะครับ
อยู่เลยสิครับ
ช่องยูทูบตั้มดัมซิ่ง ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้า
ครูบาครับ
2:36ตอนนี้นะครับ
ครับ
มุ่งหน้าเข้าสู่
พัฒนานิคมครับ อันนี้ท่านรองผอครับ
ตลาดอำเภอบ้านหมี่นะครับ
สิงห์บุรี นี่รองผอศึกษาพิเศษสิงห์บุรีครับ
ข้าราชการ เลยนะคะอันนี้ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเก็บภาพเลยนะคะแล้วก็ทีมกู้ภัยอำนวยความสะดวกให้เจ๊ถ่าย ทีมกู้ภัยทันที่ให้เจ๊ถ่ายเลย
บางยางที่ประจำครับ ผมมาจากวัด
<laughs> คนจากโคกสำโรง ไม่เป็นไรที่ตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยนะคะเดี๋ยว จะหลบ ใกล้ๆแล้วนะคะ
ถ่ายแล้วหลบด้วยนะครับถ่ายแล้วหลบด้วย
ค่ะ
ถ่ายแล้วหลบด้วย
มันไม่ได้เดินผ่านหน้าบ้าน
เปิดช่องเปิดช่องนะครับเปิดช่องเปิดช่องเปิดช่อง
เจ๊ ถอยหลัง
ไม่เหยียบนะไม่เหยียบ เปิดช่องครับเปิดช่องเปิดช่องเปิดช่อง
หลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับ
จับหลวงตานะครับนั่งตัวตรงๆนะครับยก
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับเดี๋ยวหลวงตาจะผ่านนะครับ
น้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นนะครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับ
ตรงๆนะครับไม่ต้องล้มตัวนะครับ ไม่มาเอาบอกลูกสาวไม่ได้มาลูกสาวไม่ได้มาไม่ต้องเหยียบนะครับไม่เหยียบไม่เหยียบเหยียบลูกคนไม่ได้ครับยกให้น้ำขึ้นจับให้น้ำไว้จับไว้อันนี้ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นอันนี้ด้วย
ไม่เหยียบนะครับ น้ำขึ้นครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ ขอให้สว่างยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยครับ หลวงตาให้เป็นมงคลนะครับ
ตาบอกว่าให้คุณป้าไปดื่มนะครับคุณป้าไปเลยนะครับ
จับแทงน้ำไว้ไหมจับแทงน้ำไว้ครับ จับไว้นะครับไม่ต้องโกยนะครับไม่ต้องโกยจับไว้เฉยนะครับไม่ต้องโกยนะครับ
ไม่โรยนะครับไม่โรยนะครับดอกไม้ไม่โรยนะครับ
น้ำข้างหลังข้างหลังแทรกเขาบอกครับลุกแทรกเขาลุกเลยครับถ้าแทรกเขาลุกเลยครับเขามีของความหมายแม่ยกให้น้ำขึ้น
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมาข้างหลังยกน้ำด้วยครับยกน้ำ
ยกน้ำขึ้นลอยครับยกน้ำน้ำคาย
สอนครับสอนเลยก็ได้นะครับ สอนเลยสอนเลยครับสอนเลย
ครับหลบครับหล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 บครับหลบครับหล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 บ
ไม่แทรกครับไม่แทรกนะครับไม่แทรกนะฮะ
ตาเดินครับ
หลบก่อนครับหลบก่อนนะครับ
ครับผู้หญิงหลบผู้หญิงหลบอย่าขวางทางถูกพระธุดงค์นะครับ ยกให้น้ำรอนะครับยกให้น้ำรอครับ
บ้านหมี่นะครับ
ยกให้น้ำรอนะครับ ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยคุณครับ ถอดหมวกด้วยให้หลวงตาเคาะไม้ครับหลวงตาเคาะแล้วถอดหมวกนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกรอเลยยกน้ำรอเลยนะครับ
ครับ เอาครับอย่าอันนี้จับไว้นะแม่ครับจับไว้นะครับจับไว้ครับ
ยกน้ำครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย
อย่าลอยนะครับอย่าลอยดอกไม้ไม่ลอยยกแต่น้ำอย่างเดียวนะครับแต่น้ำใครยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ตัวตรงกลางไม่ต้องโน้มตัวนะครับ ยกให้น้ำรอนะครับยกให้น้ำรอเอาบนก่อนครับเอาบนก่อนเอาบนก่อนครับยกให้น้ำรอนะครับลูกไว้ที่หลังเนาะ น้ำมาให้หลายอันจับไว้ยกไม่ได้จับไว้นะครับ
ครับ
เอามือจับไว้นะครับแผ่นน้ำสามแผ่นจับไว้อันเดียวยกขึ้นได้เลยยก
ออกจากปั๊มมาแล้วแล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ก่อนถึงปั๊มบางจาก
พอเลยวางได้คุณโยมพอเลยวางได้
อ๋อครับ
นี่แผ่นน้ำคายแผ่นน้ำคาย
พอเลยวางนะพอเลยวางมันเป็นน้ำมงคลได้นะ
ได้ เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ เห็นรถแล้วใช่ไหมเห็นรถนำขบวนไปแล้วใช่ไหม รถตู้สีเทาๆนะ
ยกให้น้ำขึ้นนะครับอย่าวางกับพื้นนะครับยกให้น้ำรอนะครับ
อ๋อครับประมาณนั้นแหละ อยู่แถวๆปั๊มบางจากใช่ไหมมีเข่งครับ ครับครับ ครับครับผม ครับ มีเข่งมาถวายครับ ครับครับ
ยกให้น้ำขึ้นคุณพี่ยกให้น้ำขึ้นครับ จับไว้นะ ยกขึ้นเลยน้ำยกขึ้นเลยครับ
ตลาด
จับไว้แล้วจับไว้ท่านเดียวยกมาเลยครับ
ครับ ยกล้อเลยนะครับยกล้อเลยครับ อะไรในมือครับ เอาออกเลยครับ เอาออกเลยครับเอาออกเลย
มาวันนี้วันเกิดหลาน
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย เอานมเด็กเด็กเอานมไปกินเลยนะครับยกน้ำรอเลยครับ <coughs> แพ็คนี้ยกรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ หลายๆแพ็คเกาะไว้ครับจับไว้จับไว้นะครับเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับจับไว้เคาะไว้ค่อยปล่อยนะครับ อันนี้ถวายใช่ไหมครับ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาถวายครับปู่ครับถวายครับ ฝากหน่อยครับฝากหน่อย
มันสังเกตนะ มันสังเกตว่าดูอาการแกไม่ดี
จังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่ นะครับหลาย
เดี๋ยวสักหน่อยจะเลิกไลฟ์ละ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา รถไม่เคาะนะครับรถไม่เคาะ
รอบนะครับพี่น้องญาติธรรม ที่ยูทูบไปนะครับว่า กดไลค์ยูทูบนะครับว่า ก็กดติดตามไว้ก่อนแล้ว ติดตรงกุหลาบ แล้วก็ช่องยูทูบของทางตาบุญชื่นนะครับ นะครับพิมพ์เข้าไปกดเข้าที่ยูทูบรูปมีภูเขา
ยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับยกรอเลย ยกรอเลยครับ ยายยกไหวไหมยกไม่ไหวจับไว้นะครับจับไว้จับสองมือครับจับไว้เลย
หลวงตาสาธุเป็นบุญของลูกได้มากราบหลวงตาสาธุค่ะหลวงตา อย่าดมค่ะหลวงตา อย่าดมค่ะ
โอ้ครับ ถวาย
เอาหน้านั่งอยู่นั่งก็ได้
ออกหน่อยครับ
เดี๋ยว
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้
ขอน้ำไปอาบ
เอาไปเลยเอาไปเลย อันนี้ไปด้วยเลย
เอาไหน
แล้วจอดไหนเนี่ย
นู่น
ขึ้นรถกระบะข้างหลังเลยค่ะขึ้นรถกระบะเลย
ตามไป
อันนี้ถวายเลยครับ
ถวายเลยค่ะ
อันนี้ฝากหกล้อ
ใส่รถหกล้อ
เออขึ้นหกล้อเลยพี่จัดการเลย
อันนี้เอาไปแบ่งกันเลยก็ได้
นี่เดี๋ยวผมเอานี้กลับ อันนี้ถวาย
ถวายค่ะ
ไปแล้ว เจ๊ไปนครพนมเปล่า จะไปนครพนมเลยไหม
ไปนครพนม อยากไป
เจ๊ใหญ่ชัยโชติก่อสร้าง
วันนี้พักที่ไหนอะคะ
ไม่รู้เลยสักพักก็บอก
ให้มาแล้วนี่ของปังนะ